ท่านนี้บ้างนะคะท่านนี้เนี่ยปกติเป็นคนพูดน้อยแต่ต้องบอกคำถามของนักข่าวช่วงนี้เยอะมากเกี่ยวกับตัวท่านนะคะก็คือบิ๊กป๊อดพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะเอาเรื่องคดีนายกก่อนนะคะบิ๊กป๊อดท่านบอกว่าเรื่องคดีนายกเนี่ยก็เป็นอำนาจของศาลแต่ผมก็ได้ให้กำลังใจนายกไปนะซึ่งเชื่อว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีทีนี้นักข่าวก็ถามบอกว่ามีข่าวด้วยอะค่ะหลังอ่านคำวินิจฉัยของศาลแล้วเนี่ยอาจจะมีการปรับครม.หรือเปล่าเรื่องนี้บิ๊กป๊อดท่านว่ายังไงคะบิ๊กป๊อดท่านบอกว่าก็เป็นเรื่องของนายกแล้วก็หัวหน้าพรรคที่จะต้องหารือกันแล้วกระแสข่าวล่ะคะที่มีข่าวออกมาว่าพลังประชารัฐอาจจะถูกปรับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลได้มีการพูดคุยหารือกับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐบ้างหรือเปล่าบิ๊กป๊อดบอกว่าผมไม่ได้คุยกับบิ๊กป้อมเลยในงานวันเกิดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์นะก็ไปนะแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันเพราะว่าคนไปเยอะรวมถึงผู้กองธรรมนัสเองก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันด้วยนักข่าวถามต่อนะคะแล้วได้มีการหารือกับร้อยเอกธรรมนัสไหมคะถึงกระแสข่าวว่าจะมีการนำสสของพลังประชารัฐย้ายไปอยู่กับพรรคกล้าธรรมมีข่าวออกมาว่าจะมีการย้ายสสจากพลังประชารัฐไปพรรคกล้าธรรมซึ่งพรรคกล้าธรรมคนที่นั่งเป็นหัวหน้าพรรคก็คืออาจารย์แหม่มนฤมลบิ๊กป๊อดบอกว่าไม่เจอกันเลยก็เลยยังไม่ได้คุยก็ตอบแบบเรียบๆสุขุมสไตล์ท่านนะคะนักข่าวถามต่อไปค่ะมีกระแสข่าวว่าบิ๊กป้อมโกรธที่มีการตั้งพรรคใหม่บิ๊กป๊อดก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนี้บอกสื่อคิดไปเองหรือเปล่านักข่าวถามไปต่อนะคะบอกเก้าอี้ของท่านเก้าอี้ของตัวบิ๊กป๊อดเองนะคะกระทรวงทรัพย์เนี่ยยังแข็งแรงอยู่ไหมคะ รัฐมนตรีว่าการท่านบอกว่าขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีท่านตอบทุกคำถามนะตอบหมดเลยนะและคำถามสุดท้ายนักข่าวก็ถามว่าแล้วที่มีกระแสข่าวว่าบิ๊กป๊อดตัวท่านอยากทำงานเบื้องหลังไม่อยากทำงานเบื้องหน้าล่ะคะเป็นยังไงท่านก็ตอบบอกว่าทุกอย่างอยู่กับหัวหน้าเห็นไหมคะก็ถือว่าตอบคำถามเยอะเลยค่ะ
เรื่องท่านนายกนี่ก็เป็นเรื่องอำนาจของศาลนะครับ แต่ก็ให้กำลังใจท่านนายกนะครับ เชื่อว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีครับครับ
แล้ว หลังจากเสร็จคดีนายกอาจจะต้องมีการปรับครม.ตรงนี้ค่ะในส่วนของเรา
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องท่านนายกกับหัวหน้าพรรค ไปคุยกันครับ
ท่าน
ผมไม่ได้คุยเลย
เห็นว่าท่านก็ไปงานวันเกิดลุงป้อมได้มีการ
คนมันเยอะ
กับท่านเลขาก็เอ้ยกับท่านธรรมนัสก็ไม่ได้คุยกันใช่ไหมคะ
เก้าอี้แข็งแรงอยู่เนาะ เก้าอี้ในครม.แข็งแรงอยู่เนาะ
เมื่อวานตัวท่านก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีนะครับแล้วก็ดูมั่นอกมั่นใจเหมือนมองว่าที่วิเคราะห์กันไปโดยเฉพาะช่องเราเนี่ยวิเคราะห์เยอะทีเดียวก็สื่ออาจจะตีความอาจจะวิเคราะห์ไปกันเองเรื่องของการปรับครม.สุดท้ายก็เป็นอำนาจหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีและเมื่อวานนี้ท่านนายกก็บอกแล้วด้วยนะสิงหาคงยังไม่ปรับครม.ก็เห็นหนังสือของรวมไทยสร้างชาติที่ส่งเข้ามาแล้วล่ะแต่เดือนนี้เรื่องมันเยอะเดี๋ยวรอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ